สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือ ข้อมูลส่วนบุคคลของมาตรา 33 39 แล้วก็มาตรา 40 นะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมก่อนนะคะ www.sso.go.th สำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ ก็ให้กดสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคะสำหรับผู้ที่สมัครสมาชิกแล้วนะคะ ก็ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลย พอล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็ให้เรากดที่สามเหลี่ยมด้านบนนะคะ ตรงสีเหลืองๆก็ให้กดเลือกแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ด้านล่างก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราปรากฏขึ้นมานะคะ ถ้าเบอร์มือถือของเรานะคะ ไม่ตรงกับปัจจุบันนะคะ เราก็สามารถกดที่เมนูเปลี่ยนเบอร์มือถือได้แล้วก็ใส่เบอร์มือถือปัจจุบันของเราลงไปนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวอื่นๆนะคะ เช่น บ้านเลขที่ ตำบลอำเภอนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ เราสามารถที่จะเลือกใส่ข้อมูลได้เลย พอเราเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มตกลง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ เพื่อนๆที่ต้องการแก้ไขเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ พอเราแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราไปกดที่ปุ่มสามเหลี่ยมด้านบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้กดคำว่าออกจากระบบสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะโปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ